ผมขอเล่าเรื่องของพี่วินให้ฟังครับ พี่วินเป็นผู้ชายที่ชอบเข้าป่าแบบจริงจัง ไม่ใช่สายถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียลอย่างเดียวครับ เขาแบกของเอง ตั้งแคมป์เอง จุดไฟเอง เดินทางคนเดียวบ่อยด้วยซ้ำ และพี่วินเป็นคนที่พูดตรงมาก เวลาพูดเรื่องอะไรจะไม่ค่อยเติมแต่งให้ดูน่ากลัวเกินจริง แต่เรื่องนี้พี่วินบอกว่า กูจำเสียงมันได้แม่นยิ่งกว่าเสียงเพื่อนในแก๊งอีกครับ คืนนั้นตอนนั่งคุยกันหลังจากกลับจากทริป เขาพูดขึ้นมาเองว่า มึงเคยตั้งเต็นท์แล้วรู้สึกเหมือนมีคนยืนดูอยู่ข้างนอกไหมครับ ทริปนั้นพี่วินไปคนเดียวครับ เขาอยากพักหัว อยากหายจากความวุ่นวาย เลยเลือกเส้นทางเดินป่าที่ไม่ดังมาก เป็นป่าที่ต้องเดินเข้าไปลึกพอสมควร มีลำห้วย มีเนินหิน แล้วก็มีพื้นที่ราบเล็กๆสำหรับกางเต็นท์แถวๆนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ พี่วินเตรียมตัวดีมาก เขาเอาไฟฉายคาดหัว แบตสำรอง มีดพก เชือก อาหารแห้ง เตาแก๊สเล็ก แล้วก็เต็นท์แบบกันฝน แผนคือเดินเข้าไปช่วงบ่าย กางเต็นท์ก่อนฟ้ามืด แล้วนอนเช้าๆ ตื่นมาดูหมอก ตอนเขาไปถึงจุดกางเต็นท์ ท้องฟ้ายังมีแสงส้มๆอยู่ ลมเย็นกำลังดี เสียงป่ามันดังแบบปกติครับ เสียงนก เสียงจิ้งหรีด เสียงน้ำไหล พี่วินบอกว่าทุกอย่างดูปกติจนสบายใจเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่แปลก คือพื้นตรงนั้นไม่มีรอยเก่าๆเลย ปกติจุดกางเต็นท์ในป่าที่คนเคยใช้จะมีรอยๆบ้างครับ เศษฟืน เศษถ่าน หรืออย่างน้อยพื้นหญ้าจะล้มเป็นวงๆ แต่นี่มันโล่งเรียบเหมือนไม่มีใครเคยมาตั้งตรงนี้มาก่อน ทั้งที่ตำแหน่งมันดีมาก ใกล้น้ำ แห้ง ไม่ลาดชัน พี่วินก็ไม่ได้คิดมาก เขาตั้งเต็นท์เสร็จแล้วจุดไฟทำอาหารง่ายๆกิน มองแสงสุดท้ายของวัน พอฟ้ามืด ป่ามันเปลี่ยนอารมณ์ทันทีครับ เสียงบางอย่างหายไป เสียงบางอย่างดังขึ้น เช่นเสียงใบไม้เสียดสีกัน เสียงสัตว์เล็กวิ่งในพง และเสียงลมที่เหมือนมีคนหายใจอยู่ใกล้ๆ พี่วินเข้าเต็นท์ประมาณสามทุ่ม เขาปิดไฟหัว นอนฟังเสียงน้ำไหลอยู่พักหนึ่ง แล้วก็หลับไปแบบเหนื่อยๆ แต่เขาตื่นขึ้นมาตอนไม่รู้เวลาครับ ตื่นเพราะได้ยินเสียงกรอบแกรบใกล้เต็นท์มาก เสียงเหมือนมีคนเหยียบใบไม้แห้งเดินช้าๆ ตอนแรกพี่วินคิดว่าเป็นหมูป่าหรือสัตว์ใหญ่ เขาเลยนิ่งไม่ขยับ เพราะคนเข้าป่าจะรู้ว่าถ้าเจอสัตว์ใหญ่ไม่ควรทำให้มันตกใจ แต่เสียงนั้นมันไม่เหมือนสัตว์ครับ มันมีจังหวะชัดมาก เหมือนคนเดินสองขา เดินย่ำส้นแล้วตามด้วยปลายเท้า กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ แล้วมันหยุดตรงหัวเต็นท์ เงียบอยู่สามวิ จากนั้นมีเสียงขูดเบาๆบนผ้าเต็นท์ เหมือนปลายนิ้วหรือเล็บไล่ไปตามผ้า ครืด ครืด พี่วินบอกว่าตอนนั้นขนลุกทั้งตัว เขายกมือจะหยิบไฟฉายคาดหัว แต่ก็ยังไม่เปิด เพราะกลัวทำให้สิ่งข้างนอกตกใจ เขากลั้นหายใจแล้วฟัง เสียงข้างนอกค่อยๆเดินออกไป เดินไปด้านข้างเต็นท์ แล้วไปด้านท้ายเต็นท์ เหมือนมันกำลังเดินวนรอบเต็นท์ช้าๆ รอบแรกพี่วินยังพอควบคุมสติได้ รอบสองเขาเริ่มรู้สึกว่ามันเดินชิดเต็นท์เกินไป เหมือนคนตั้งใจให้ผ้าเต็นท์ไหวเบาๆทุกครั้งที่ผ่าน พอครบสามรอบ เสียงหยุดอีกครั้ง คราวนี้หยุดตรงซิปประตูเต็นท์ครับ แล้วมีเสียงเบาๆที่ทำให้พี่วินแทบหัวใจหยุด เสียงจับซิป ติ๊ก เหมือนโลหะกระทบกันเบาๆ พี่วินรีบยกไฟฉายหัวขึ้น เปิดไฟทันที แสงไฟสาดออกไปด้านหน้าผ้าเต็นท์แต่ผ้าเต็นท์มันหนา เห็นแค่เป็นเงา เงาที่เห็นไม่ใช่เงาสัตว์ครับ มันเป็นเงาคนชัดมาก หัว ไหล่ แขน ยืนก้มหน้าอยู่หน้าประตูเต็นท์เหมือนกำลังมองหาอะไรอยู่ พี่วินพูดเสียงสั่นๆ แบบคนไม่อยากมีเรื่อง ใครครับ มาทำอะไรครับ ไม่มีคำตอบครับ เงานั้นไม่ขยับ แต่สิ่งที่ขยับคือเงามือ มันค่อยๆเลื่อนไปด้านซิปอีกครั้ง ติ๊ก ซิปขยับลงนิดเดียว พี่วินบอกว่าตอนนั้นเขาไม่รอแล้ว เขาคว้ามีดพกไว้ในมือหนึ่ง มือหนึ่งจับไฟฉาย แล้วตะโกนเสียงดังว่า อย่าเปิด ผมมีมีด เงานั้นหยุดไปวินาทีเดียว แล้วมันหัวเราะครับ เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนลมหายใจผ่านคอ เสียงไม่ได้มาจากไกล มันมาจากหน้าประตูเต็นท์เลย เหมือนคนก้มหน้าหัวเราะใส่ผ้าเต็นท์ พี่วินแข็งไปทั้งตัว แล้วเสียงนั้นพูดขึ้นมา พูดเหมือนเลียนเสียงผู้ชาย อยู่คนเดียว เหลอคำว่าเหลอมันยาวผิดธรรมชาติ พี่วินบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นคือไม่ใช่คนแน่นอน คนปกติในป่าถ้ามาทักใครกลางดึก ต้องแสดงตัว ต้องมีไฟฉาย ต้องมีเหตุผล แต่นี่มันยืนเงียบ เดินวนแล้วจะเปิดเต็นท์ พี่วินเลยไม่ตอบ เขาถอยไปชิดด้านในเต็นท์แล้วกดสวิตช์ไฟฉายให้กระพริบกระพริบเหมือนส่งสัญญาณขู่ เงาข้างนอกนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงนั้นพูดอีกครั้ง เสียงคราวนี้ต่ำลงกว่าเดิมครับ เปิด หน่อย หนาว พี่วินบอกว่าทั้งๆที่อากาศไม่ได้หนาวมาก แต่เสียงมันเหมือนคนที่แกล้งขอเพื่อให้เราเปิด พี่วินกัดฟันตะโกนกลับไปว่า ไปครับ ผมไม่เปิด ทันทีที่พูดจบ ไฟฉายหัวของพี่วินดับวูบ เหมือนแบตหมด ทั้งๆที่ก่อนนอนแบตเต็ม ความมืดปิดทักทันทีครับ แล้วเสียงข้างนอกเปลี่ยนไปเลย จากเสียงเดินช้าๆ กลายเป็นเสียงเดินเร็ว เร็วมาก เหมือนวิ่งวนรอบเต็นท์ กรอบแกรบกรอบแกรบ เต็นท์สั่นเบาๆจากแรงลมและแรงผ่านของอะไรบางอย่าง พี่วินบอกว่ามันเหมือนมีคนหลายคนวิ่งพร้อมกัน ทั้งๆที่เขาเห็นเงาแค่คนเดียว แล้วเสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วๆ ไม่ใช่หัวเราะดังนะครับ เป็นหัวเราะเบาๆหลายทิศทาง เหมือนอยู่รอบตัว ฮึ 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 พี่วินพยายามควานหาไฟฉายสำรอง มือสั่นจนหยิบอะไรไม่ค่อยถูก เขาได้ยินเสียงเหมือนคนหมอบลงใกล้ผ้าเต็นท์ด้านข้าง แล้วกระซิบว่า มองไม่เห็นแล้ว จากนั้นมีเสียงเคาะบนเต็นท์ ก๊อก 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 เคาะเป็นจังหวะเหมือนเล่นสนุก เคาะแล้วหยุด เคาะแล้วหยุด พี่วินเลยบอกว่าเขาตัดสินใจทำสิ่งเดียวที่ทำได้ คือนั่งนิ่ง ห้ามพูด ห้ามขยับ ไม่ตอบสนองอะไรทั้งสิ้น ผ่านไปไม่รู้กี่นาที เสียงวิ่งค่อยๆหาย เสียงหัวเราะค่อยๆเบาลง กลับมาเป็นความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พี่วินคิดว่ามันไปแล้ว แต่ยังไม่ทันได้โล่งใจ เขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านในเต็นท์ครับ เสียงลมหายใจ หายใจที ที เหมือนคนเหนื่อย แต่ไม่ได้มาจากเขา มันมาจากหลังศีรษะของพี่วินเอง ใกล้จนรู้สึกถึงความอุ่นชื้นของลมหายใจ แล้วเสียงนั้นกระซิบช้าๆข้างหูว่า คราวหน้า อย่ามาคนเดียวนะ พี่วินบอกว่าตอนนั้นสติแตก เขาพุ่งออกจากเต็นท์ทั้งๆที่มืด วิ่งไปทางลำห้วยตามเสียงน้ำ เพราะอย่างน้อยน้ำทำให้รู้ทิศ เขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ล้มก็ลุก กิ่งไม้เกี่ยวก็ปล่อยให้เกี่ยว พอไปถึงลำห้วย เขาใช้มือวักน้ำสาดหน้า แล้วเงยหน้ามองกลับไปทางเต็นท์ ไกลๆเขาเห็นไฟจุดเล็กๆ สีเหลืองหม่นๆ เหมือนแสงจากตะเกียง ทั้งๆที่เขาไม่ได้จุดอะไรไว้ แล้วมีเงาคนยืนอยู่ข้างเต็นท์ เงานั้นยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนโบกมือ พี่วินไม่รอครับ เขาเดินออกจากป่าทั้งคืน เดินจนฟ้าสาง ขาก็แทบพัง แต่ยอมเจ็บดีกว่าอยู่ต่อ พี่วินสรุปกับผมว่า ตั้งแต่นั้นมาเขาเข้าป่าได้ แต่จะไม่กางเต็นท์ตรงพื้นที่โล่งแปลกๆอีก และจะไม่ไปคนเดียวครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของแอดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ